เมื่อได้รับภารกิจก็พูดเก็ดปลาไม่รู้กูดออกมาไงตัวใหญ่เกิน เห็นว่าก็ตกได้ ปลาเม่นปลาเม่น
เอา เอามือออกก่อน
โอ้พูดออกยามมาเลยอ่ะ เต้านะปลาเม่น
เอาช่วยกัน
อันจะวาดผู้มันได้เต้าเป้
สองคนแม่ลูก
นะ
แม่มันจะมาจับได้ใช่ไหม
จับได้
สองคนแม่ลูก
โอ้เบ็ดขาด
นุกไหมคะ
นักแข้งมาค่ะเกรด <laughs> นั่นก็นกอะไรคะ
โอ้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  ยิงแล้วมด
เอ้ย
เอ้ย
ตัวใหญ่มากทุกคนป่าแกไม่รอดไม่รู้กี่โล
แม่เอามันขึ้นมาเลยเลยไหม เอื้อ
โอ้ยป่าไม่รอดเนี่ยอ้า